ป้ามันดีมือจับมือมันนอน
อุ้ยผักบุ้ง อันนี้
ปักบ้ง
ผักบุ้งแบบอันนั้นเครือยาวมากเครือแบบ
ยาวยาวที่สาว
เรื่องงาน
สิไหม
อุ้ยมีแต่ยอดอ่อนๆเลยสวัสดีทุกคน
เด้อ
ก่อนเราจะกลับปักเซเรามาเก็บผักบุ้งก่อน
ผักบุ้ง
ผักบุ้งนะขอเยอะอัน ภาษาไทยปนละของยังวะ
ห่านทางดังมางามๆมันคือ
คอยสิเฮ็ดให้เจ้าเองน่ะ ใส่ผักกระไรอย่างเส มื้อนี้เมนูเฮาก็คือ
แต่นะ เรียกว่า
ต้มมีพี่น้อง <laughs> ต้มมีใส่ผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งไฟแดงที่
บ่โมเมนต์ว่ามันบ่มีแนวกินได้คืออยากสดร้อน
เนาะผัดผักบุ้งไฟแดงน้ำเนาะ
ๆมันสิเก็บพอบ่นี่
พอบ่อึดพี่
เอาเฮ็ด
เอิ้นเอิ้นน้ำฝนมาเก็บซอยโยมา
ป้ามัน
สบายดีป้าจะสิเอาแนวใดใด
อยากกินก้อยป้าเด้
ต้มปลาคอใหญ่มีปลาคอใหญ่ใดสำคาจะผู้
โอ้
บ้านเฮบางอยู่
จะมุนลงไปจับ
เอาบอกกะขี้เหือไปทางกลางค่ะ
ห่านเหือ
มันไม่ได้เลิกในแถวนี้นี่มีแต่กลางคนเลิก
แถวนี้บ่เลิก
เอาของมาใส่ดีกว่าเหอะ
ผู้มันหวน
คันมีเบ็ดแกงนี่คือสิคักนี่นั่งแกงเบ็ดเข้าไป
มีอยู่บ่คือเห็นอาลันมันอันนี้อยู่ใด
คือจังเห็นอยู่เนาะ
ไปยัง
แก้วบ่
ไปห้อง
นี่ทุ่งยาง ทุ่งยางงามมันนะคะ
บ่เป็นตัวได้หั่น
หลายเนาะผักบงอันนี้กินแซ่บแซ่บแต่มังหุงเนาะเมื่อคืนนี้เราบ่ได้มาเก็บเนาะ
โอ้มันคำ
เนาะโอ้โหบ่มีผักบง
มันคำไม่ได้ มันมีบอลปุ่งเนาะบ่มีโต๊ะก็มีเนาะ
โหลดได้ผลด้วยหาหน่อย
ใส่
ไปหิน
บ่ได้ เขามีใหม่ก็อ่านไปเห็นได้เลย
เนาะ
โต๊ะก็มีก็ยังบ่ปงกระทง
เป็น ผักบง
นี่มีแต่หยอดงามๆบ่นี่หากบ่ไปดอก
ฮะ
นะ
เจ้าขาสั่นก็ไปติ
มันบ่ได้เลิก
ขาสั่นก็มันบ่ถึง
ปลดเกิบ โลดเสาไปแขนไปคืออนาตรีบัวบาน
โอ้ กลับมาบ่ได้
<laughs> ได้
บ่ฮอด ตอนไปนี่โดดฮอดอยู่หั่นบัดตอนมา
เออสิหาไม้มากาดให้หันไม้เขาก็จะเอามากาดให้
มันบ่ได้เลิกนะนี่ อย่าไปนะ
โอ้นี่โอ้นี่แนวแทงป่า
เออเนี่ยซักปลาทุกคน
เลาะหาแทงป่ายามกลางคืน
เอ อสบายดีก็แฟนเราอยู่นี่ครับกูเนาะ
สบายดี
เหลือแนวมันแหละ
เด้อได้แฟนงานแล้วเหรอว้าวว้าวมีแต่คนอันนี้
สบายดีเด้อ อ๋อ คนงามก็ต้องคู่กับคนหล่อแหล้วเนาะ
เย้ อีเดียนี่ เก็บผักบงไปให้กิน
เฮ็ดอีหยังนี่ ผักบงกินตำบักหุ่ง
ต้มม
เดี๋ยวข้อยสิตำบักหุ่งเด้อ
ี ก็ต้มมี
เออแต่ตรงนี้
น้อยพัดผักบงจ้ะ
ข้อยสิตำบักหุ่ง
ไปท้ากินไหนบ่
บ่แหล้ว
มาเก็บที่สาว
ให้กินสองคำเนาะ
มาเก็บ ก็เก็บในกระ
บ้า
<laughs> หมากระทิน พ่นมากหมากระทิน เฮาเฮ็ดข้าวปุ้นอยู่ห้องเฮาเบิ่งแล้วเฮาบ่ได้เอาหมากกระทินอ่อนมาใส่เนาะ โอ้ยก็หมากกระทินมาคือหลายหนึ่ง
บ่ตอนนั้นมันบ่ทันเป็นมันเป็นบ่
เป็นละติ
บ่ต้องสิโดดหอดเว้ย
ฮอดอยู่เอาเบิ่งให้ไดนี่
โอ้
เอาเบิ่งหนึง
ไป ลงหันพอดีความบ่ยาว
ไฮไลท์เลยนี่น่ะ
บ่
เอาแล
ไล่ให้คน้นี่
วเป็นฮีโร่ตัวมันฮอดอยู่ดอก
บ่ มันจะบ่ได้เป็นฮีโร่ที่คำว่าบ่หอด
อุ๊ยอิหยังมันคือโพดอยู่ห่ะ
<laughs> น่า
ป้า
น่าดินมันอันนั้นดินมันเป็นบ่แตกเด้ฮึบโอ้ ตะมือตะมือตะมือ
เอาไปเมื่อเด้อ
อุ้ย ง่ายหลัง
เปิดมาเด้ วัดเกือบยางเลยสิหยาอีหยัง
มันบ่ยาวเนาะ
เนาะ นี่จะมาหินตัวนี้นี่
โอ้เอาเบ็ดใส่ไว้นี่ตื่นเช้ามานี่
เนาะ
กูน่าเบื่อมันมีแต่หยอดลงมา
เจ้าก็ใส่เลย
ยอดสุด
ฉันก็เอาโลด
ก็บ่ได้เมื่อมื้อแลงสิส่วนเด้นี่ๆๆๆๆยอดงามๆ ก็บ่ได้เมื่อมื้อแลงสิส่วนไอ้เพิ่งใส่เบ็ด
โอ้บ่ได้
ใส่เบ็ดหาเลย
อึบ นี่ ทำอย่างนี้
ใส่เบ็ดอยู่บ้านสวน
นี่ นี่ไงรอดสวยๆนี่
เก็บเลยบ่ได้หลายหั่น
พอแล้วบ่ฮะ
เพื่อผักบุ้งไฟแดงก็ได้
จะพอแล้ว
ใส่อหย่าง
ให้ก็คามมาให้ยังสั่น
เก็บหลายๆโหลใส่ผักบุ้งไฟแดงนะ
โอ้ผักบุ้งไฟแดงซั่นนะ
เอาแซ่บๆกินกับข้าวหุง แซ่
มีปลาลายเว้ย
บ โอเคพี่น้องเนี่ยค่ะขออนุญาตเก็บผักบุ้งก่อนเนาะเดี๋ยวสิพากันไปเฮ็ดกินนะ แดดคักเป็นคักเนาะ
มันเบิดพ้นแล้วก็ปู้ความมันแดด
บัดแล้วเฮาเมื่อบ้านนี่สิซาเครื่องนี่ฝนตกบ่จักเนาะ เงือดเด้
เป็นซั่นแหละ
โอ้ย อุกอ่างอ้าว
เพื่อนมาแดดออก
อ้าวมันบ่แดงเนาะ
ขีดก็ไฟใส่เฮ้ย
มันอะโว้คันหมอตัวนี้แดงก็มีแต่ไฟไฟมันได้เลย
จะอยากให้มันแดงจ้ะ
เพราะมันเป็นหมอนี่มันบ่แดงเนาะมันเป็นหมอไฟฟ้ามันบ่แม่นหมอ
ผักเสียดายแต่ผักบุ้งมันหน่อยโพดเด้ เนาะ
แล้วซะนี่กินพอคิดฮอด
ข้าเขากินเห็นบ่ ผู้เดียวเขาก็บ่เบิดโอ้บ่อิ่ม
ฮะ
เขามาขอผักบุ้งเวลาไปหานี่เขาสั่งนะขอผักบุ้งผักบุ้งไฟแดง
ไฟแดงบ่ บ่เป็นจาน35บ่ดี
เออสิได้สาว45 50จ้า
45จ้า แต่ก่อน 15,000เนาะ
ตะกี้ แม่นตะกี้เห็นได้
ข้าวลงดาเด็ดอยู่ถาตะวันจานหนึ่ง15,000
อันนี้ นี่บ่ได้จะกระเบิ่งแหน่เศรษฐกิจจ้ะ เอานั่นซอสหอยใส่ก็ได้เฮ้ย บ่ใส่ดอกน้ำค่ะ จะซิซอสหอยใส่น้ำมันก็ออก
การกินแห้งได้จัง
จะใส่ก่อนแล้วจะเอาน้ำใส่ก็ได้ เอออันเด้ก็มีน้ำ พอแล้วเฮ้ย
แซ่บ
จะแซ่บ ผัดผักบุ้งค่ะ
น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลน้ำไม่ได้เลย โอ้เสียดายมันนะ
ไม่ตกไปด้านเลย
พอแล้ว
ยาย
นวดอันนั้นก็จะแห้ง
มัน ขออันนั้น
ขนมโอ้ยอันนั้น น้ำมันหอยน้ำตาลนะ ถ้าเข้มๆนี่เข้มมือ
โอ้เหรอ
NongLat เด้อพี่น้อง <laughs>
ใช่ล่ะ ตา ใช่
โอ้เป็นตาแสบในหิ้วเขาแห้งว่ะ
นี่เลยน้ำตาเอง
โอ้ พอค่ะ
ใช่หนามเด้
ใส่โดด
เพราะว่า
พอโอ้
หมักหนามเลยค่ะ
สำตุ่มผักบุ้ง
หมักหนามแล้ว
กินข้าวเจ้าอ่อนแม่นเฮ้ย
จับเด้
สุดได้
ค่ะ
เบิ่งสิเสียบ
ฮ้อนผักบุ้งไฟแดง
โอ้ย แซ่บ บ่ได้ว่าเค็มได
เข้มบ่
ดี ผักบุ้งอันนี้ขัวเฮิงนี่จักหน่อยเพราะว่ามันอันนั้น มันเป็นแบบผักบุ้งเขือเด้บ่คือผักบุ้งตัวเราปลูกเอง
เป็นผักบุ้งไฟแดงโอ้ผักบุ้งจีนพี่น้อง เอาไปเปื่อยนะเพราะว่าพวกเขามีหัวแขว
คันหยาบๆนี่ก็
กินยาก พวกใส่หัวนี่กินยาก
ยำบ่ขาด
บางทีก็ค่าคอ ตอกไข่ใส่เนาะผักเลย
ใส่ไป
ใช่บ่
บ่นะบ่แซ่บบ่มัก
เออบ่มากบ่
รอ ก็ใส่ใจไปนะ
พอแล้วเฮ้ย
ใส่ยา
ต้มหมี่ต่อเรา
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตตักผักบุ้งออกแล้วก็ต้มมีต่อนะ
จักหน่อยเราจั่งสิตำบักหุ่งบ่าวโยเพิ่นสิตำบักหุ่งสู่กิน
ขอบคุณ
บ่าวโยเพิ่นตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่บ่เนาะ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
เอาใส่ทางข้างก็ได้มันจั่งอันนี้ สิตำใส่มันบ่แซ่บ
เจ้าว่าสิกินกับคือสิแช่น้ำ
เขาบ่ได้ให้เจ้าเอาไปแช่น้ำเขาบอกให้เอาออกจากกระทง
สองหน่วยบ่บักหุ่ง
หน่วยเพลง หน่วยป้าย
หอมปลาแดกก็ดีเนาะ
สวรรค์แท้ไหมวะ
ปลาแดกสวรรค์
สมชื่อซะหน่อย ไปซื้อน้อง
บ่แข็งบ่ล่ะข้าวปุ้น
โอ้
เย็น
บ่ได้กลับไปซื้อปิ้งไก่เจ๊ข้าวจ้ะ
เอ้าไอ้เฟิงได้ขึ้นมาทางพี่บ่
ซื้อมาทางนี้เลยเหรอวะ
อะไร
ซื้อหน้าปงก็ได้ เดี๋ยวไป
เออหน้าปรุงก็แซ่บด้วยกันเนาะ ขอชื่อเดียวห่านแล้วหัน หาข้าวประจำจ้ะ
อย่าถูกอีกด้วย
อ่านอยู่หน้าปงบ่
เออ
พอแล้วเนาะซ้ำนี่
เออพอแล้วอะไร
พอแล้ว
อยากกินส้มตั้งแต่ตื่นมาผมเป็นไง
บ่ได้อยากกินข้าวเลย
อยากกินส้มแต่เด็กแต่สาว
ตอนมาหุงแบบนี้ละแซ่บ ตอนนี้เราแบบขูดเอามันบ่แซ่บ ทางนี้ก็ทอดไข่พี่น้อง พากันกินข้าวเที่ยงจ้า หลายโพดบ่เฮ้ย
อืม มันเยอะ
เบ้อ
มันเป็นพอ
คิดว่าสิจวดเนาะมันบ่ดังซะเฮ้ย
มันออกกิ้วดิ
คันจิ้วกูเคยเห็นไอ้แสงแล้วอะไรเมียจิ้วจิ้ว จิ้ว
กิ้ว
นั่นดิเดี๋ยวก็เอา
เช่เช่
มาใส่หันมันหนาไม่ใช่หนา
ถอดแต่ก็ขี้ถอดได้นี่นะ
ทุกคนสอชูฟังพี่น้อง NongLat หันเพิ่นอยากมืออะไรมันคือหอได้คำแสงตอนนี้
เอาอีก คิดหอดทั่วแห้งเลยเฮ้ย
ทนาย
อ้าวบ่เคยห่างกันจักมื้อจะว่า 3 มื้อ
มาตอนหนึ่งเนาะ
เข้าใจ
เฮ้ย
เขาบ่เคยเห็นจะเป็นแนวจักเถื่ออะไรเฮ้ยตอนจะมาตอนคอยอีปูนแล้วก็อันนั้นอาริตาเขาบ่เห็นจะจมแนวนี้ได้
เออ เออ
แต่ว่ามาสุดนี่แปลกๆNongLat
ถอดแห้งนี้
หักผัวขึ้นเด้อเดี๋ยวนี้เอาใจผัวเด้เดี๋ยวนี้
ไง
ก็ดีได้แล้วเขาจังหัก
หนักแน่ มันเป็นปีที่หาเลยมันเขาว่าปีที่หาปีอาถรรพ์เขาว่า
บ่
อืม
5 ปีแม่นบ่นี่คบกันป้าสิบ่ได้ฉลองบ่เฮ้ยครบหอบเด้
ก็ได้ แม่
ครบหอบ
เดือน 10นี่แหละเดือนนี้ได้หาปีเลยนี่
ถือว่า ป้าถือว่าคบกันโดนขนาดน้อยคำแสงกับ
บ่แซ่บเว้ย
NongLat พี่น้อง
บ่กินหรอกเนาะ
โอ้ย
อู้ทุกคน
ว่าเอา
บ่แซ่บตำบักหุ่ง
เอาเลยเฮ้ย
บ่กิน
มา
อ่ะ
เข้ม
โอ้ยติดอ่ะ หมอมันเฮาด่างใหม่ดิ
เออได้แล้วสำคัญเลย
มันน่าจะไปจ้ะ
เดินเด้อ
ไปทางผางมันเออ และ หอมเนาะ
ติดกดนะพี่น้อง
แต่ก็อันนี้ดีอันนั้นมันขาวดิ ให้มันอันนี้นะให้ตัวนี้มันลงไปดมเออเด็กมันก็บ่ติดซะแม่
ติดคือเก่ามันติดจริงนะมันบ่แข็ง
เด้หู กินแต่น้ำมันเนาะปานนั้นอยากจ่อย
จะว่านี่น้ำมันจะใส่โยเกิร์ตจะว่าได้เท่าไรโยเกิร์ตนะ
บางคนหัน
มีแต่น้ำมันล้วนๆเลย
โอ้โย เกิดมันอันนั้นมันบ่ได้มีน้ำมันปานนั้นมีแต่อันนั้นพูน
ไข่กับน้ำมันขาว
อิหยังเกาะ เขาใส่ใบยมนิดพูนจังแม่น้ำมันโยเกิร์ตบ่ปานใด
เอ อ เออเราก็ว่าผิด
เออโยเกิร์ตมันเป็นอาหารลดหุ่น
ว่าผิดเธอขอโทษเธอ
เถียงข่อย
ไปนะ
จะเว้าหันใบยมนิดเฮ้ยเออข่อยก็สิบ่เถียงตัวหั่นน่ะคันเจ้าโยเกิร์ตอยู่ก็เถียงขาดใจ
เออ ในหัวหันเป็นมายองเนสแต่ว่าบอกออก
มันคือกันเด้สิอันนั้นแบบมันเนื้ออันเดียวกันเออ
บ่อันนี้ใส่
อันนี้โมเมนต์ทอดไข่ขัว
หัวไข่
เพราะว่ามันน้ำมันมันบ่ว่ามันเป็นน้ำมันเฮาล้างจาน
ว่ามันอันนี้ถั่วมันในเออหมอนใน
จาน หมอมันใหม่ แต่นี่พอบ่เฮ้ย
อืม
เออนั่นแหละมันมนเลยดิ
แวะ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 
พอเห็นมักทอดกรอบๆแต่ไอ้ที่มักแบบสุกพอดีแบบว่าเพิ่นบ่ให้มันกรอบนะ
คอยก็บ่มักกรอบ
ตั้งทีเราต้องมักแห้งๆเนาะเพราะว่าเราเป็นคน
เขามักกรอบๆเนาะมันจังแซ่บเนาะ
เขามักแบบมันยังเหนียวๆแน่น้อยหนึ่งบ่ต้อง
เอ้ไอ้ที่แบบน้ำมัน
ผู้ชายเขามักแนวนั้น
แบบบ่ทันได้สุกค่ะพอดี
เยอะ
พอแล้วเฮ้ย หอมอดีเอาเลยจะมาเปิดน้ำไว้ ไปทุกคนกินข้าว
เสียงย่นย่นย่น
มาลงมาดุม
น่าย่นน่ะ
แต่ยังน้อยนี่แหละ
บรรยากาศดีดีพี่น้องวันสวนอาริตาตอนเพลโอ้ยแต่ว่าเสียดาย
กินอยู่ใส่ผลนี้อยากกินอยู่นี่เนาะ
นะกินที่ข้างหน้าคุณนะเฮ้ย
กินอยู่นามันจึงเย็น
ไปถือไปถือไปได้หรอบ่นี่ป๊อด เซฟอันนั้นเซฟยังว่ายังเกาะเซฟโยก็เป็นคือใจขาวนะเวลาที่ทำซื้อเขายังเกาะซื้อยังเกาะอะไร
คือยังก็
บาปเลยทุกคนเลยเราว่า
เมียคำแสง
เวลาเขา เวลาเขาบอกให้เขาเป็นได
เมียคำแสงแล้วก็ผัว NongLat บ่จื่อชื่อคน
ยังว่าเพิ่นเอิ้นจากหมู่บ้านนี้ ยังเพิ่นลืมซื้อจากบ้านนี่ ยังเกาะลาด ลาดโอ้ว่า กินอยู่น้องผู้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะไปอบเอาที่หาใหญ่ด้วยค่ะ
ไป ใส่ดิบขาวเฮ้ย
คำใหญ่แท้
คำหน่อยๆเนาะ บอกคือน้ำฝนมาคำหน่อยๆน้ำฝนดูหน่อยใส่คำหน่อย
เป็นบวง คำน้อยๆคำน้อยๆ
ๆมันจะแบบ ว่าเขาซ้อนอะไรก็เป็นนั่น
หาให้เขา
กินข้าว
ทำน้อย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน
ก็ไอ้ใหญ่ก็มากินข้าวนะ
ๆเราอยู่แคบน้อง
เมื่อคืนนี้ มี
พอดีนอนรับ
ประกวดใหม่แล้วกัน
ประกวดมิสแกรนด์ดิโอ้ประกวดนางสาวพอใจมันคือเห็นบ่เขาเว้า
ประกวด
อืม
พีเจ10กับพีเจ 04 <laughs> จนเมื่อย
อิหยังก็ ว่าแล้วก็เว้าผิดอีกแล้ว
มัน บ่จือดอกแต่หันเบ้าเด่นซื่อๆยังดื้อขย้อนสิอริตา
ดื้อ
ลืม
ขนาดนี้
ลืมเลย
เนาะขนาดเรามีแต่คนกันเองเหรอ
และ ไหลอยู่ตัวเบาคันบัด
ใส่ทีมงาน
ย้อนสิไปอยู่เวที
คำควรหันติ
<laughs>
มาหอคำควรอีหยังก็เฮ้ย
ล้มแล้วเลิก
บ่จือ
มาดอยมา
ล้ม ล้มแล้วแก้
ทำไม
ล้มแล้วเลิกคือคนแพ้
ดมแล้วแก่คือคนชนะ เย้
ขอขอบใจ
ขอขอบใจ พี่เจ04อาริต้าพรมณีดา
3 มื้อก็บ่แล้ว
เมืองหาน นำเสนอเมือง อาจจะพังทอง อันนั้นมันออกวีรบุรีนะ
ขอบเจ้อ
โอลี่เป็นผู้ไทยเนาะ
ส่งสาวหน่อยกับน้ำฝนไปประกวดค่ะเขาว่า เย้
แข่งกันเองซะสองคนพวกเจ้า
หรือว่าอันมีสปอนเซอร์บ่เนาะ
ไปจัดเลยปากเซ
เขาก็จัดกันเอง
จัดอยู่
นั่นมันสองเหือ
เฮ้ยเนาะ
อืม
จัดอยู่บักเก้แข่งสองคน
จัดอยู่อันเดินหน้าห้องหั้นเด้
แคบของก็ได้ หันหาห้องหันก็ได้
เอาอันตีบกับปลา
ให้น้องแดดเป็นกรรมการ กับอดิตา แล้วก็เอาซาปูมานำ ประกวดกันเอง
โอ้
อืม
ขยันใส่เกลือพี่ปิ๊กแต่ทำอิฐบ่จัก
ขนาดใจซื่อๆยังหลง
ย่าง ย่างบ่ฮอด5 เมตรยังแงบ
เลย ขาผิด
เปิดสิประกวดแล้ว
ว่ามันสูงแห้งเนี่ยเนาะฝนเนาะ
กำลังก้าวขาออก
อืม
เราบ่เคยใส่เดะมันก็
แบบเขาขึงบ่ได้
เราบ่เคยเลย
บ่ชิน
แม่น
สูง
แต่เขากันยังเขาซ้อมกันยังแบบมีผลิตนะ
มันต้องซ้อม
เราบ่เคยสอบแน่
อันซ้อมนี่ก็คนที่ใจมักมันจั่งสิได้
โอ้เขาใส่ตัว
ใจบ่มักก็ซ้อมจั่งใดก็บ่ได้ดอกเกิบ
ต่ำๆมันไปดองมันยังปวดเบิดขายังเอาออกขย้อนที่ไปใส่คืออริตา
บ่
อืมใส่ตอนนั้น เพลงเต้นหั้นเดะ
อืม
อืม
แหงยางไว้เนาะ
เขาอันน่ะแท็กทีมกัน
เต็นเนาะ ตัวนั้นได้แหง อันนั้นจะว่าเพิ่นคาพริกหน่อยหนึ่ง
จะน้ำตาย้อยเนาะ
เกือบจนหักก็ยังว่า ตัวอริตาเต็น
อันนี้ว่าเป็นนิตาแบบว่ามันล้มแล้วมันอันนี้เข้มแข็งเดะคันเป็นคนอื่นหั้นทุย
พลิกปั๊บมันก็ลุกขึ้นโลดมันแม่นสิแบบโด่งเด้อหั้นนะ
เออ แล้วก็อันนี้เนาะดีหลายเติบอาริตาเฮ็ด
ก็ว่ามีสติอยู่แนวหั้น
ขนาดอยู่ในเวทีเขายังเกือบล้มหลายคน
แม่น เนาะ
แม่น
โต ปีกายมองปีกายนี่เขาก็ยังสิล้มเขายังสลุดไปเท่าใดเทื่อ
โอ้ยแต่นางงาม ระดับโลกเขายังล้มมันก็มีแบบอุบัติเหตุอยู่แล้ว
อืม เนาะ
อันนี้เราก็ครั้งแรกเดะนี่
ส่ำ
แม่นโอ้
เก่งเออ
นี้ก็เก่งแล้ว
ครั้งแรกติดท็อป3ถือว่าดี
ข้อยยังคิดว่าที่หนึ่งพู้น
เวทีบ่ดีแน่แฮ่งล้มคัก
อืม บ่เราแนมเบิ่งผมหั้นแต่มื้อซ้อมพู้นเขาน่าจะบ่ได้แปรง
มันยุบ
มันเป็นแบบเป็นคลื่นในแขบมันหั้นเดะพ่อแอ
อืม
เป็นคลื่นบัดนี้เขาแบบเขาน่าจะเอาสก๊อตหรือเอาอิหยังมาติดเนาะ ให้มันเรียบหั้นน่ะ อันนี้มันเป็นคลื่นอยู่แบบมันก็สะดุด
เนาะแนวผู้เฮ็ดนี่ก็ พวกคอนวอยต่างหาก
อ๋อ มา แล้วสิเป็นละเฮ้ย
กินก้อนจักหน่อย จักหน่อย
อื่นๆ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
แม่จะทำหงบ่ได้บ่
สองมื้อเนาะแดดออกแล้วก็ร้อน
เห็นอยู่บ่
เฮามาบ่ได้ฝนตกเนาะมีแต่เฮาขี่มาเนาะฝนตกเนาะบัดมาฮอดพี่
บ่ยามมาอีก
เบิดแล้วฝน
ก็บ่ได้ฝนเออ
เบิดแล้วแหละ
เอาเห็นเขาลงมามีพายุหน่วยใหม่แล้วมันสิตกฮอดวันที่ 10บ่
ขาวปลอมตัวนั้นอย่าไปเชื่อมัน
จักได้เห็น
ตก
เขา
เขาแส
จะได้
ปั่น
บักหลายหนึ่ง
กระเดกระดอ
พวกเขาปั่น
เขาว่าโอ้สิตกใส่บุญสงเหือบ่ม่วนแล้ว
โอ้บ่มีดอก โอ้เขาก็ไปบะไปบนเบิดแหล้วเนาะ
บ้าก็บ่ได้เฮ้ยมันยามฝนเฮ้ย
เธอมันสิตก
เพราะใดแบบเขาว่าได้พวกงานใหญ่เนาะ
บ่ส่ำนี้มัน
ธรรมศาสตร์
ก็ใกล้สิเบิดแล้ว
พระกับ
อีกอย่าง
ติ
ซอยได้บ่ว่าภัยธรรมศาสตร์เนาะ
เออ ไผมันธรรมชาติแล้วก็แบบยามมันอีกคันว่าเออบ่แม่นยามแล้วมันตกคันเออว่าได้
เอ๊ะ
คันยามฝนแล้วมาว่าบ่ได้
นี่ก็ยามฝนนี่แหละ
ก็แล้วแต่
จะได้ก็ต้อง
ใช่
กัน
มีตก
มันยังสุ่ม
ขนาดเทวดายังสุดจังการห่ม
<laughs>
เนาะ
บากเอาบ่อยู่ละ
ไปอะไรนิดนึง ปีกายปีกายจักสิแหละจักสิฝน
ปีกายนี่ตกน้อยหนึ่งตอนลอยกระทงอะ
อืม
ตกกันเลย
ตกตอนแรกแบบว่า เงียนเวลาเด้
มันบ่ได้แห้งดอก ตกแล้วมันก็เซาสินะ
เงียนเวลาให้มันตกตอนแลงเด้อเขาแข่งแล้วจึงตก
อืม
ก็สิได้ นิดนึง ได้ยินเขาว่ามาดอก
เฮ็ดคอนเทนต์นั่นบ่เฮ้ย
ว่า
ไปเบิ่งเขาแข่งเรือแล้วก็ถือติบข้าวติบน้ำไปนั่งปูสาดพากันนั่งกินแล้วก็สิอ่านคักเลยค่ะ
ใส่สุดเข้าแต่ก่อนนำบ่
อืม
ฮ้อนนะ
ก็อย่างน้อยพ่อแม่พาไปหั้นแหละ
เนาะ
ตะกี้ข้อยไปนำหมู่
บ่ได้ไปไปแบบไปนำดุงขี่รถแต๊กๆไป
ถือติบข้าวแล้วก็ซื้อปิ้งไก่แล้ว
ขาโรงเรียนไปก็ บักขลาม
อืม
มันเผา
<laughs> มันเผานี่ต้องถูกงานนะ
เนาะ
บางทีก็ไปโรงเรียน
มะเกี้ยง
บักแอปเปิล ขาดบ่ได้
<laughs> หากบ่ได้กินแล้วบักแอปเปิลจักซื้อมาอิหยังเนาะ
บัดเดี๋ยวนี้
ไปโรงเรียนเด้แนวเขาบ่แม่นสิได้พักบัดมา
บ่ได้มาบักแอปเปิล ขาด
เลิกโรงเรียนมาว่าโอ้โฮว่าหมู่ไปบนสูงเรือหายแล้วบ่ได้ไปนำ
อาจารย์มักบอกว่าซื้อบักขลามมาฝากอาจารย์แหน่เด้อ
กินไก่
ไผไปเล่นบุญส่งเรือ
ไข่ดุไปจั่งซี้
ลูกชิ้น
แต่กี้เห็นม่วนอีหลีตอนยังน้อยค่ะ
แต่กี้น่ะก็มีแต่ลูกศิษย์แหม
อืม
มันหยังหลาย
บัดเดี๋ยวนี้มันแบบเนาะมันบ่ม่วนเป็นนำเราใหญ่แหน่แล้วก็แบบ
มันอะไรอะ มันเบิดไว้ ดินนั่นแหละ
แต่กี้หั้นบ่ได้โอ้ม่วนนะของกินก็ถูกบ่ได้แพงคือจั่งซี้ เนาะ
5,000ไปมันตรงเดียว เจ้ามาก็สิ5,000
ข้อยได้30แล้วเด้อข้อย แต่ว่าเบิดมื้อได้30อะแต่ว่าคือจั่งหลายเดะ
เนาะ
กินบ่เบิดจักเทื่อ
เออมัน ลูกชิ้นก็ไม้500เดะแต่ก่อน
เงินแต่กี้ บ้านข้อยขี่เรือเด้ไปบ้านข้อยเด็กน้อย2,000แต่ว่าต้องได้จอมเรือตลอดได้มันระแวงเขาย้านเขาเมือปะ
เออ ข้อยไปพู้นแหละ
ข
หนองพันวง
องอันนั้นเด้
อยู่สุขุมา
เขาแล่นเรือ
ไปแล้วกะ บัดพวกอ้ายหันพากันลงไปเสียอยู่แคมน้ำ ยืนอยู่เทิงโข
ไม่จะอายคอยแล้วมันเคยไปเก็บเงินในกระทง
ไหนำหมู่
ไหนบักลาย
หมู่ว่าไปนำ
ตีเหือไป เก็บ
เดซิน ขายอันโคมแล้วแล้วก็ไปเก็บ
บัดนี้ใหญ่มาแล้วเพิ่นเป็นบ่าวแล้วเพิ่นอายบอกไปใกล้ป้าไปบัดนี้
ลอยน้ำบ่เป็นเลย
ไปก็อีไปแล้ว เก็บเงินในกระทง
จักบ่เคยเก็บ
ยื่นหาเลยแล้ว
อายเขาไปเอาเหือไป
ปล่อยไปบ่ทันวิทย์นาสนะดึงเอา
บางคนก็บอกเอาไปใกล้ๆเอื้อยแน่บ่ฮอดฮอดเท่าใดซะโป่งโลกแล้วก็จับเอาเลย
ปรุงลงไปกับ ปล่อยมันไปวะ
เห็นอยู่ไทยแห่งบ่ทันได้ฮอดน้ำซ้ำ
คันคำบ่จับ มีผู้เหลือสิเอาเลย
เนาะแม่นแหละ
ได้คนเลยไทยอ่ะ
จับมันหลายคนยื่นหากันอยู่
ก็เลยว่าจะเอาโลดเขาว่าจะเอาโลดเงินแต่ว่าจะเอากระทงเขาออกไปอีกแน่เขาว่า ให้มันใกล้ๆนะอย่าอันบ่ไป
มาลายห่างพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อแม่เช้ากินข้าว เรามาสอน
แล้วกินน้ำบ่ได้แล้ว แล้วแต่กินแต่ปลา
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ที่สำคัญอย่าลืมโฆษณาเด้อบ๊ายบายคลิปหน้า